เลือก เดี๋ยวเลือกฟิลเตอร์กัน
เอ้าทำไมของผมค้างไปเลยอ่ะ
ปิดหน้าจอเปล่า
เอาเรื่องเดี๋ยวเชิญไปใหม่ นี่มันคือว่ากำลังรออยู่อ่ะ ทุกคนครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ เชิญไปแล้วว่าขึ้นมาไม่ขึ้นเหรอ แป๊บนึงทุกคนเหมือนมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้เดี๋ยวไลฟ์ใหม่นะครับ
อุ้ย20,000กว่าเลยเหรอ
เคาน์เตอร์สไตล์